ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย บัวหลวง M-Banking ไม่ต้องออกจากบ้านโอนเติมจ่ายง่ายๆโหลดแล้วสมัครใช้ได้เลยจากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ ค่ำคืนวันพุธที่ 20 พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไปพร้อมๆกัน ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะค่ำคืนนี้มาติดตามนะคะเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศหรือแม้กระทั่งนะคะความสัมพันธ์เรื่องราวของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยการลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะไปประเมินถึงสถานการณ์การลงทุนกันนะคะเพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยในหลายๆประเทศพยายามที่จะมองหาโอกาสในการเติบโตหลังจากที่เกิดผลกระทบที่ได้รับจากวิกฤตไวรัสโคโรนาล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าโควิด -19 ตอนนี้ทำให้ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อประมาณ 5 ล้านรายกันแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันมาตรการด้านการเงินการคลังก็ถือว่าแต่ละประเทศมีการงัดกันใช้ออกมาเพื่อที่จะประคองเศรษฐกิจ
ค่ะ
บ้านเราวันนี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน แล้วก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันด้วย เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด -19
นะคะไปประเมินสถานการณ์กันค่ะเริ่มต้นกันที่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันก่อนเลยนะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เราก็อัปเดตสถานการณ์กันไปแล้วระหว่างความสัมพันธ์ของสหรัฐอเมริกากับทางด้านของจีนนะคะซึ่งก็ถือว่าเริ่มมีข่าวไม่ค่อยสู้ดีหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นมีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด
ค่ะ
-19 เพิ่มมากขึ้นก็มีแรงประทะไปทางด้านของจีนแล้วก็ขู่ว่าจะออกจาก WHO บ้างจะขู่ตัดเงินบ้างนะคะล่าสุดค่ะวันนี้นะคะมีการเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของไต้หวันเป็นสมัยที่2ของนางไฉอิงเหวินค่ะซึ่งสหรัฐก็ไม่พลาดโอกาสนี้นะคะในการที่จะแสดงความยินดีเพื่อเป็นการเสนอหรือว่าเป็นการมองถึงกลยุทธ์ในการเผชิญหน้ากับประเทศจีนนั่นเองค่ะโดยวันนี้นะคะทางด้านของนางไฉอิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวันได้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่2หลังจากประสบชัยชนะอย่างล้นหลามในช่วงต้นปีที่ผ่านมาในเดือนมกราคมนะคะเนื่องจากเธอสำเร็จในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 โดยพิธีสาบานตนในวันนี้ถูกจัดขึ้นภายใต้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมที่ทำเนียบประธานาธิบดีกลางกรุงไทเปค่ะลดขั้นตอนการเดินขบวนพาเหรดที่สอดคล้องกับสถานการณ์นะคะเดินหน้าปฏิเสธรูปแบบการบริหาร1ประเทศ2ระบบที่จีนพยายามเสนอต่อมาและเธอก็กล่าวบอกว่าตอนนี้เนี่ย ทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องหาวิธีการอยู่ร่วมกันนะคะโดยทางด้านของรัฐบาลสหรัฐได้แสดงความยินดีกับนางไฉอิงเหวินพร้อมระบุว่าไต้หวันนั้นเป็นพันธมิตรที่ไว้วางใจได้ของสหรัฐเป็นการสะท้อนถึงวิธีเผชิญหน้ากับจีนที่ฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ใช้นโยบายผูกมิตรกับไต้หวันที่จีนมองว่าเป็นเพียงแค่จังหวัดหนึ่งของจีนและรอวันที่จะกลับมารวมกันกับจีนอีกครั้งนะคะแถมกีดการออกจากเวทีของ
อืม อืม ค่ะ
WHO ด้วยนะคะเนื่องจากว่าทางด้านของไต้หวันเนี่ยก็พยายามที่จะนำเสนอความสำเร็จแชร์ประสบการณ์แต่ว่าอาจจะมองว่าอาจจะเป็นเพียงแค่จังหวัดหนึ่งของจีนไหมก็เลยถูกละเลยไป
อืม ค่ะ อืม พอฟังคุณโดนัลด์ทรัมป์บอกแบบนี้แล้วดูเหมือนจะหาพวกหาพ้องเลยนะคะในการที่จะดำเนินเศรษฐกิจหรือว่าแม้แต่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีคะแนนความนิยมมากขึ้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาดูในเรื่องของเศรษฐกิจกันสักนิดนึงค่ะวันนี้เกาหลีใต้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าจากในเรื่องของโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เศรษฐกิจของเขานั้นต่ำที่สุดต่ำลดลงไปในรอบ
ค่ะ
22 ปีกันเลยค่ะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันในเรื่องของมาตรการดอกเบี้ยเขาก็บอกว่าถ้ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ผลค่ะโดยวันนี้นะคะทางด้านของรัฐบาลเกาหลีใต้ค่ะมีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องของแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นหลังจากที่ตอนนี้นะคะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากไวรัสโควิด -19 ค่ะอาจจะมีการปรับตัวต่ำลงไปในรอบ 22 ปีค่ะส่วนในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยนั้นก็อาจจะไม่เพียงพอสถาบันพัฒนาเกาหลีนะคะซึ่งเป็นสถาบันคลังสมองของรัฐบาลเกาหลีใต้คาดการ GDP ในปีนี้จะชะลอตัวรุนแรงที่สุดในรอบ 22 ปีนับตั้งแต่เกิดวิกฤตการเงินเอเชียในปี 2541 ที่เศรษฐกิจมีการปรับตัวลดลงไปติดลบนะคะ 5.1% คาดว่าปีนี้จะขยายตัวเพียง 0.2% หากสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้และสามารถทำให้เศรษฐกิจนั้นฟื้นตัวขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งปีหลังค่ะแต่หากไม่สามารถควบคุมได้ภายในสิ้นปีเศรษฐกิจอาจจะมีการปรับตัวลดลงไปติดลบ 1.6% ในปีนี้และส่งออกจะติดลบถึง 15.9% ค่ะแนะนำธนาคารกลางเกาหลีใต้ควรปรับลดอัตราดอกเบี้ยใกล้ระดับ 0% และต้องใช้เครื่องมือนโยบายแบบพิเศษนะคะเช่นการซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยตรงเนื่องจากการลดดอกเบี้ยอาจไม่เพียงพอต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจค่ะโดยเกาหลีใต้ได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยฉุกเฉิน 0.50% สู่ระดับ 0.75% ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2551 ที่ผ่านมาค่ะและเขาก็จะมีการประชุมอีกรอบหนึ่ง 28 พฤษภาคมติดตามกันว่าจะเป็นอย่างไร
ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะไม่ใช่เพียงแค่รัฐบาลของแต่ละประเทศเท่านั้นในการแก้ไขปัญหาแต่ละบริษัทก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาของตนเองนะคะหนึ่งในทางเลือกนั่นก็คือการปรับลดตำแหน่งงานนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านอุตสาหกรรมการบินค่ะอีกหนึ่งบริษัทซึ่งก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะที่เคยประสบความสำเร็จในการผลิตรถยนต์สัญชาติอังกฤษนั่นก็คือโรลส์รอยซ์นะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเขาเป็นผู้หนึ่งที่ผลิตเครื่องจักรนะคะหรือว่าเครื่องยนต์ที่ใช้ในเครื่องบินขนาดใหญ่ด้วยล่าสุดตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักละค่ะจากอุตสาหกรรมการบินที่ล่มสลายจากภาวะวิกฤตโควิด
อืม ค่ะ
-19 นะคะส่งผลทำให้ โรลส์รอยซ์โฮลดิ้งผู้ผลิตเครื่องยนต์อากาศยานสัญชาติอังกฤษ ผู้จำหน่ายเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Boeing 787 หรือว่า Airbus A350 ประกาศเตรียมปรับลดจำนวนพนักงานอย่างน้อย 9,000 ตำแหน่งจาก 52,000 ตำแหน่งทั่วโลก แล้วก็จะไปมีผลกระทบนะคะกับธุรกิจการบินพลเรือน และฝ่ายสนับสนุนส่วนกลาง หลังจากที่อุตสาหกรรมการบินโลกนั้นเกิดวิกฤตจากตลาดการบินหดตัวค่ะโดยโรลส์รอยซ์ระบุบอกว่าการปรับลดตำแหน่งงานในครั้งนี้เนี่ยนะคะช่วยประหยัดต้นทุนไปกว่า 1.3 พันล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ 5.1 หมื่นล้านบาทต่อปี เทียบกับค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการปรับโครงสร้างเพียงแค่ 800 ล้านปอนด์หรือว่าจ่ายเพียงครั้งเดียวเนี่ย 3.12 หมื่นล้านบาทเท่านั้นนะคะหลังจากนี้พอปรับโครงสร้างเรียบร้อยแล้วเตรียมปรับลดค่าใช้จ่ายในโรงงานอาคารสำนักงานและพื้นที่อื่นๆพร้อมกับหารือสหภาพค่ะที่จะปรับลดพนักงานดังกล่าวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องที่ถือว่าวันนี้เป็นประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดเงินตลาดทุนเขามีการมองกันด้วยนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินจะเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งการประชุมวันนี้ถือว่าเป็นครั้งที่3ของปีนี้นะคะแล้วก็ที่ประชุมมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันลงไปค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจนั้นได้รับผลกระทบจากโควิด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
-19 แล้วก็อัตราเงินเฟ้อที่ปรับตัวค่อนข้างแย่นะคะวันนี้การประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินที่ประชุมมีมติค่ะ4-3 เสียงในการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% ค่ะเพราะมองว่าในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนั้นอาจจะยังคงถดถอยกันอยู่ โดยทางด้านของคุณทิตนันท์มาริกามาเลขานุการกนง.นะคะเปิดเผยคณะกรรมการนโยบายการเงินประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปี 2563 มีแนวโน้มหดตัวกว่าที่ประมาณการไว้ค่ะแนวโน้มเศรษฐกิจโลกหดตัวรุนแรงด้วยรวมไปถึงการควบคุมการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกที่ดูว่าตัวเลขนั้นอาจจะยังเพิ่มสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มติดลบกว่าที่ประเมินไว้เสถียรภาพระบบการเงินเปราะบางมากขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจโลกดังนั้นจำเป็นต้องมีการใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นวันนี้จึงลดอัตราดอกเบี้ย 0.25% นะคะก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยบ้านเราตอนนี้อยู่ที่ 0.50% ขณะเดียวกันตลาดก็จับตากันด้วยนะว่าเอ๊ะแล้วธนาคารจะมีการตอบรับในเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่าซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงหัวค่ำธนาคารกรุงเทพมีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าธนาคารกรุงเทพมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
ค่ะ
MLR เนี่ยมีการปรับลด 0.225% ส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยของเขาอยู่ที่ 5.25% MOR จะมีการปรับลด 0.225% เช่นเดียวกันส่งผลให้อัตราดอกเบี้ยของเขาอยู่ที่ 5.875% และ MRR ปรับลด 0.35% ค่ะส่งผลให้อัตราดอกเบี้ย MRR อยู่ที่ 5.75% ซึ่งก็จะมีผลในวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นธนาคารแรกที่มีการนำร่องในการลดอัตราดอกเบี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยเหลือกระสุนอยู่2นัดนะคะ 0.5% ในการที่จะดูแลเศรษฐกิจท่ามกลางภาวะวิกฤตไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่นะคะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่จากการลดอัตราดอกเบี้ยวันนี้ส่งผลทำให้ตลาดหุ้นไทยสดใสเลยทีเดียวค่ะจะไปได้ต่อหรือไม่ช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบกันค่ะ
ค่ะ
บัตรเครดิตแพลตินัมสวัสดีธนาคารกรุงเทพบัตรเดียวเที่ยวฟินบินสบาย
จะเที่ยวทีก็ต้องรอตั๋วโปรตลอด
รับสิทธิ์ซื้อตั๋วเครื่องบินเริ่มต้นเพียง 499 บาท
ค่าโรงแรมก็แพง
และยังมีส่วนลดที่พักมากกว่า 1,200,000 แห่งทั่วโลก
แบงค์ใช้จริงเปล่า
ผมมีแค่บัตรนี้ใบเดียวอ่ะก็ทำให้เที่ยวแบบสบายมากแล้วแถมใช้เพลินๆอ่ะได้สิทธิ์เที่ยวฟรีนะ ผมไม่ต้องคิดเยอะแล้วบัตรเครดิตแพลตินัมสวัสดีธนาคารกรุงเทพบัตรเดียวเที่ยวฟินบินสบายไปแล้วเหรอ
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงิน ครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุนที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313 ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ตลาดหุ้นไทยจับตาในเรื่องของผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะพอมีการปรับลดลงไปเนี่ยตลาดตอบรับปรับตัวขึ้นมาเป็นบวกได้นะคะการปรับลดอัตราดอกเบี้ยจะหนุนให้ตลาดไปต่อหรือเปล่าแล้วหุ้นกลุ่มอะไรได้รับประโยชน์กันบ้างค่ำคืนนี้ค่ะพูดคุยกันกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะคุณกรภัทรค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแพนคุณหญิงครับ
ค่ะ
ค่ะเปิดตลาดมาช่วงเช้าเห็นย่อๆลงไปนะคะแถมตลาดหุ้นต่างประเทศไม่ค่อยสู้ดีคิดว่าจะลงไปซะแล้วนะคะวันนี้กลับมาบวกได้เราประเมินตลาดต่อไปยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องบอกว่าแรงหนุนวันนี้คงเป็นปัจจัยบวกนะครับในเรื่องการ
ค่ะ
ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับจริงๆต้องบอกว่า เมื่อวานเนี่ยตลาดเองก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอกนะครับว่าภาพของการลดอัตราดอกเบี้ยจะเกิดไหมนะครับแต่ว่าเช้าวันนี้เองก็เห็นสัญญาณนะครับในส่วนตัว ตลาดเงินนะครับบอนด์ยิวมันเริ่มลดระดับลงมาก็เริ่มมีสัญญาณเป็นบวกเล็กๆนะว่าอัตราดอกเบี้ยจะลดตามที่ตลาดคาดหมายไว้นะครับพอลดมาเนี่ยนะครับภาพของตัวค่า equity risk premium นะครับหรือว่าearning yield ของตลาดหุ้นนะครับมันก็จะถ่างออกจากตัว yield ของตัวพันธบัตรนะครับกว้างขึ้นก็เป็นแรงหนุนเชิงบวกครับทำให้ตัวตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะครับมีความน่าสนใจในระยะยาวมากขึ้นมันก็เกิดแรงหนุนนะครับที่ทำให้ตัวตลาดปรับตัวขึ้น
ค่ะ อืม
ตามปกติเนี่ยนะครับทุกๆ 25 basis point นะครับที่ดอกเบี้ยลงเนี่ยมันจะหนุนดัชนีหุ้นไทยไปได้ประมาณสัก60 ถึง 80 จุดโดยประมาณนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเองเนี่ยต้องบอกว่าผมคิดว่าแรงหนุนเชิงบวกมันไม่เยอะนะครับประมาณสัก17 จุดวันนี้หุ้นก็บวกมาได้ 12-13 จุดนะครับก็ต้องบอกว่าตอบรับล่วงหน้ามาแล้วนะครับ เพราะว่าค่าของตัว PE ตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันค่อนข้างอยู่ในโซนที่แพงนะครับเวลาแพงเนี่ย impact บวกในเรื่องตัว ส่วนต่างของตัวดอกเบี้ยนะครับกับตัว สินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยนะครับมันจะผลักดันได้ไม่ค่อยเยอะมากนะครับอันนี้ก็เลยเป็นภาพที่ทำให้ตัวตลาดมีแรงหนุนเชิงบวกขึ้นมาครับผม
ค่ะ
ค่ะ วันนี้กนง.มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยกันไปแล้วด้วยนะคะ ตลาดมองยังไงกันบ้างคะแล้วหุ้นในกลุ่มไหนที่จะได้รับประโยชน์จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้กันด้วยค่ะ
ครับจริงๆถ้อยแถลงของ คณะกรรมการก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า เศรษฐกิจไทยมี downside นะครับมากกว่าคาดการณ์เดือนมีนาคมนะครับการส่งออกการท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงการบริโภคแล้วก็ภาพของการลงทุนภาคเอกชนนี้นะครับมีสัญญาณที่แย่ที่เขาคิดไว้นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกเลยเนี่ย ภาพของตัวกนง.อาจจะมีโอกาสลดอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับภายใต้สถานการณ์ที่เงินเฟ้อยังต่ำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะสอดคล้องมุมมองโนมูระครับว่าดอกเบี้ยอาจจะลงอีก
ค่ะ
อืม
ระลอกหนึ่งนะครับ25 basis point นะครับงั้นหุ้นในธีมดอกเบี้ยขาลงอีกเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่สามารถเก็งกำไร
ค่ะ
trading ได้นะครับในส่วนตัวกลุ่มแรกเลยนะครับก็คือกลุ่มพวก consumer finance นะครับ ก็จะมีตัว BAM นะครับบริษัทบริหารสินทรัพย์นะครับ MTC สวัสดิ์แล้วก็ให้ไปเชสจากตัวเกียรตินาคินทิสโก้นะครับพวกนี้ได้ประโยชน์โดยตรงจากดอกเบี้ยขาลงนะครับ แล้วก็กลุ่มปันผลสูงนี่ก็ถือว่าเป็นตัวของตลาดเลย Advance Intouch นะครับรวมไปถึงตัว Property อย่าง Land and House นะครับ แล้วก็กลุ่มอาหารอย่างตัว CVO ส่วนตัวกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับได้ภาพบวกในเรื่องของตัว เวลายิวต่ำมากๆนะครับตัวตลาดก็มักจะมองหาหุ้นที่มันมี กระแสเงินสดรับมั่นคงนะครับแล้วก็ ภาพของตัว discount rate ซึ่งลดลงเนี่ยก็จะหนุนเรื่องตัว multiple PE ให้อาจจะเทรดสูงขึ้นไปได้นะครับโรงไฟฟ้าจะได้ประโยชน์จากประเด็นนี้ แต่ว่าตัวใหญ่เองเนี่ยเรามองว่ามันขึ้นมาค่อนข้างเยอะละอาจจะมองตัว รองลงมานะครับก็อาจจะเป็นตัว TPCH หรือว่ากันกุลครับผม
ค่ะในมุมมองของนมระเองนะคะประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างสำหรับทิศทางของตลาดหุ้นที่ยืนเหนือ 1,300 จุดได้ค่อนข้างแกร่งเหมือนกันนะคะแถมมาถึงตอนนี้แล้วโอกาสจะขึ้นไปต่อเรามองโอกาสกรอบเนี่ยเยอะไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าคือมวยตั้มตลาดดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เซ็ตยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย75วันได้เนี่ย แก็ปในการไปต่อแถวๆ1340จนถึง1360มีความเป็นไปได้นะครับเพียงแต่ว่าจุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำก็คือภาพในพื้นฐานมันตามมาไม่ทันนะครับไม่ว่าจะเป็นคาดการณ์กำไรตลาดปีนี้หรือปีหน้าเองเนี่ยโซนนี้ก็เป็น
ค่ะ
PE ประมาณ20เท่านะครับของกำไรตลาดปีนี้คือถ้าเรามองไปสิ้นปี2021เลยนะครับณปัจจุบัน valuation ตลาดก็เกือบจะ17เท่านะครับนั่นหมายความว่าตลาดเนี่ยมันเล่นนำมาพอสมควร ผมเลยอยากให้นักลงทุนเองเนี่ยนะครับในแง่พอร์ตลงทุนเองอาจจะถือหุ้นน้อยลงมาหน่อยนะครับโซนนี้คงเป็นลักษณะของการกระชับพอร์ตนะครับในส่วนของตัว
อืม
trading เก็งกำไรมากกว่านะครับแล้วก็เป็นการเก็งกำไรแบบมีจุดถอยนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยงเวลาที่ตลาดมันเริ่มหมดปัจจัยบวกนะครับก็อาจจะมีการพักตัวลงมาเพื่อชดเชยกับตัวพื้นฐานซึ่งตามมาไม่ทันครับผม
ค่ะเรามองว่าจุดพักตัวลงมานี่ระดับดัชนีจะอยู่ที่เท่าไหร่หรอคะแล้วเราจะเห็นในระยะเวลาอันใกล้นี้หรือเปล่าคะคุณกรภัทร
ครับจริงๆผมมองว่า ในแง่จุดบริหารความเสี่ยงนักลงทุนก่อนก็คือ 1,300 กับ 1280 นะครับ
ค่ะ
คือตรงนั้นน่ะถ้าหลุดเอง เรา trading ยังไงอยู่ก็ต้องเบาออกมาเพื่อรอดูจังหวะการพักตัวของดัชนีนะครับแต่ว่าภาพของการพักตัวจะลึกมากน้อยแค่ไหนจริงๆผมคิดว่าการพักมาแถว 1,200 เนี่ยก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่นะครับในช่วงที่ตลาดเอง
โอ้ค่ะ
หมดปัจจัยหนุนแล้วก็ในส่วนตัว earning ไตรมาส 2มันก็ไม่ค่อยดีนะครับผมคิดว่า liquidity ภายในเองเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งมันจะเริ่มถอนออกนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึง momentum pattern เทคนิคยังพอไปได้นะครับแต่ว่าให้ระวังในเรื่องตัวปัจจัยพื้นฐานซึ่งตามมาไม่ทันนั่นแหละนะครับก็เลยต้องแนะนำทุนแบบนี้นะครับว่า พอร์ตลงทุนเองให้เริ่มเบาๆนะครับถือหุ้นน้อยลงแต่ว่าเก็งกำไรนะครับวันสองวันเนี่ยทำได้แต่ว่าให้จุดถอยออกครับผม
ค่ะ
อืม
คำแนะนำสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงานและก็ปิโตรเคมีล่ะคะหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาราคาน้ำมันเนี่ยเริ่มฟื้นกลับคืนมาแต่ว่าอุปทานก็ยังรอล้นตลาดอยู่เนี่ยนะคะเราประเมินว่าโอกาสของกลุ่มนี้จะไปได้ไกลหรือเปล่าคะ
ครับจริงๆต้องบอกว่าเล่นนำมาพอสมควรนะครับคือช่วงหลังๆเองเนี่ยจะเห็นภาพหนึ่งว่า
ค่ะ
ราคาน้ำมันขึ้นนะครับแต่หุ้นในกลุ่มเนจี้นะครับปิโตรเลียมขั้นต้นของบ้านเราด้วยและของโลกด้วยไม่ค่อยขึ้นละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวเอ็กซอนหรือว่าเชฟรอนนะครับก็ขึ้นมาก็จะเริ่มตื้อๆกันเพราะว่า ค่อนข้างทราบดีเหมือนกันว่าภาพของการของตัวปิโตรเลียมขั้นต้นเองเนี่ยมันน่าจะ peak ไปแล้วในช่วงไตรมาส 1นะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นหุ้นเองก็จะเป็นภาพของการ sideway นะครับหรือว่าขึ้นอาจจะขึ้นได้ไม่มากเพื่อรอปัจจัยพื้นฐานนะครับดูราคาน้ำมันเนี่ยกลับไปเหนือ 40 เร็วๆอันนี้ก็ต้องบอกว่าจะเป็นแรงหนุนเชิงบวกอีกระลอกหนึ่งแต่กลุ่มพลังงานที่ผมคิดว่าสามารถ trading ได้ในสถานการณ์แบบนี้และ earning น่าจะเป็นมาคำเอามาแล้วก็คงเป็นพวกกลุ่มโรงกลั่นนะครับก็อาจจะมองในขาตัวไทยออยล์นะครับ PTC นะครับหรือว่าตัวบางจาก นะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่จะค่อยขยับมา perform ตามมาในส่วนตัวพลังงานได้นะครับถ้าราคาน้ำมันไม่พลิกกลับมาเป็นลงแรงๆครับผม
อืมค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะตลาดหุ้นบวกแบบนี้ยังไว้วางใจไม่ได้นะเพราะคุณกรภัทรบอกว่าก็ยังล้อไปตามกับปัจจัยพื้นฐานปัจจัยเศรษฐกิจและยังมีโอกาสที่จะหลุดลงไป
สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
1,200 จุดด้วย
แต่ก็ยังมีหุ้นที่น่าสนใจนะคะหุ้นในกลุ่ม leasing นะคะที่ได้รับผลดีจากอัตราดอกเบี้ยปรับลดลงหรือแม้กระทั่งหุ้นปันผลสูงนะคะที่ช่วงนี้อาจจะต้องมองหาผลตอบแทนอื่นๆเพิ่มเติมแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาทำความเข้าใจกันค่ะหลังจากที่ในบลจ.นั้นมีการลงทุนในหุ้นกู้ของการบินไทยนะคะนักลงทุนเองกังวลใจหรือไม่และจะต้องทำอย่างไรกันบ้างช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบต่อค่ะ
อืม ค่ะ ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
การเงินธนาคารก้าวเข้าสู่ปีที่ 39 ด้วย Financial Media Platform ผนึกข้อมูลเชิงลึกแบบ O2O ครบทุกมิติเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนและเทคโนโลยี www.moneyandbanking.co.th ที่นี่ที่เดียววารสารการเงินธนาคารนำเสนอข่าวสารการเงิน ครอบคลุมทั้งตลาดเงินตลาดทุน ที่นักธุรกิจและนักลงทุนให้ความไว้วางใจ สมัครสมาชิกโทร 02 691 4126 ต่อ 1310 และ 1313
แข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ
ลุงไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ห้ามทิ้งกันนะ เพราะตอนแก่พี่จะรวยมาก
เคลมคุ้มกลุ่มโรคร้าย ประกันคิดเผื่อเพื่อคนคิดเยอะ ติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา
ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
ติดตามในเรื่องของภาวะการลงทุนต่างประเทศกันก่อนเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้หลาย ๆ ประเทศเนี่ยเขามีการติดตามกันด้วยนะคะว่าวัคซีนที่ผลิตออกมาเพื่อที่จะใช้ป้องกันในส่วนของโควิด
อืม
-19 มีความคืบหน้าอย่างไรกันบ้างแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลาย ๆ ประเทศเริ่มมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์กันแล้วด้วย ติดตามผลกันนะคะ ว่าแต่ละประเทศเขาจะเป็นอย่างไรกันบ้างรวมถึงบ้านเรากันด้วยฝากฝั่งสหรัฐค่ะวันนี้มีการเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอสินเชื่อจำนอง เขาบอกว่ามีการปรับตัวลดลงค่ะ สมาคมธนาคารเพื่อการจำนองของสหรัฐนะคะ เปิดเผยจำนวนผู้ยื่นขอสินเชื่อเพื่อการจำนอง ปรับตัวลดลง 2.6% ในสัปดาห์ที่แล้ว แม้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้จำนองจะปรับตัวลดลง โดยมีการเปิดเผยนะคะจำนวนผู้ที่ขอสินเชื่อเพื่อการรีไฟแนนซ์ลดลงไป 6% แต่ว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 160% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ ส่วนผู้ยื่นขอสินเชื่อเพื่อการซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้น 6% ในสัปดาห์ที่แล้ว แต่ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลง 1.5% เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมานะคะ ขณะเดียวกันมีการประกาศผลประกอบการของ Target ซึ่งเป็นบริษัทค้าปลีกรายใหญ่ของสหรัฐ เปิดเผยว่าบริษัทมีกำไรแล้วก็มีรายได้สูงกว่าคาดในไตรมาสแรกค่ะ ซึ่งเขาก็มองว่าในช่วงของโควิด -19 เนี่ยทำให้แรงหนุนจากยอดขายผ่านระบบออนไลน์ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 141% ดันให้กำไรไตรมาสแรกมีการปรับตัวสูงขึ้น ขณะที่อีกหนึ่งบริษัทนะคะ บริษัทโลสค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทจำหน่ายสินค้าตกแต่งบ้านรายใหญ่ของสหรัฐ ก็มีการเปิดเผยกำไรแล้วก็รายได้สูงกว่าที่คาดการณ์กันไว้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เป็นไตรมาสแรกนะ เดี๋ยวดูไตรมาส
ค่ะ
2ว่าจะดีขึ้นหรือว่าย่อลงหรือเปล่า เพราะว่าผลกระทบของโควิดนั้นน่าจะรุนแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ส่วนของยุโรปก็ติดตาม สถานการณ์การผ่อนคลายการล็อกดาวน์เช่นเดียวกันค่ะ
อ่า ค่ะไปดูกันบ้างนะคะหลังจากที่หลายๆคนนะคะติดตามความคืบหน้าในการเข้าแผนฟื้นฟูของการบินไทยนะคะ
ค่ะ
แน่นอนว่าส่วนหนึ่งนักลงทุนก็อาจจะมีข้อคำถามสงสัยเนื่องจากว่ากองทุนตราสารหนี้ของท่านส่วนหนึ่งก็มีการลงทุนในหุ้นกู้ของการบินไทยด้วยดังนั้นก็เลยมีคำอธิบายมาฝากกันนะคะในหลักเกณฑ์ของ Set Aside ว่ามันทำอย่างไรและนักลงทุนจะได้รับผลกระทบหรือไม่นะคะหลังจากที่การบินไทยนะคะได้รับมติเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีในการเข้าสู่แผนฟื้นฟูภายใต้พรบล้มละลายซึ่งก็จะได้รับการคุ้มครองตามมาตรา 90/12 ให้พักชำระหนี้โดยอัตโนมัติดังนั้นในกรณีของการลงทุนในหุ้นกู้ในกองทุนตราสารหนี้นะคะก็จะทำให้ นักลงทุนนั้นจะไม่ได้อัตราดอกเบี้ยนะคะและก็ยังไม่ได้รับการคืนหนี้ซึ่งทางด้านของบลจ.ต่างๆเขาก็มีวิธีการคำนวณซึ่งเคยนำมาใช้ในวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆนะคะและล่าสุดสำหรับหลักเกณฑ์ Set Aside นั้นวิธีง่ายๆก็คือว่าเขาจะแยกนักลงทุนที่เกิดก่อนการแยกเอาตัวหุ้นกู้การบินไทยออกจากการคำนวณนะคะพอคำนวณเสร็จเรียบร้อย
อืม
เขาก็จะเปิดโอกาสให้ตัว NAV ใหม่เนี่ยนักลงทุนใหม่สามารถเข้ามาซื้อขายได้ถ้าหากว่าเป็นกรณีกองทุนเปิดนะคะส่วนกรณีที่พอแยกตัวเนื้อของหุ้นกู้ NAV ออกไปแล้วในส่วนของการบินไทยนะคะคำนวณใหม่ตัวนั้นเนี่ยนะคะผู้ถือหน่วยลงทุนเดิมที่ต้องการขายออกไปก็จะได้ราคาใน NAV ใหม่ค่ะส่วนบลจ.ที่ขายกองทุน Set Aside ในราคา NAV ใหม่ก็ให้กับนักลงทุนใหม่ได้นะคะและนอกเหนือจากนี้หลังจากนั้นผู้ที่ถือหน่วยเดิม
อืม
จะสามารถได้รับชำระหนี้คืนก็ต่อเมื่อทางด้านของการบินไทยสามารถฟื้นฟูกิจการเรียบร้อยแล้วแล้วกองทุนนะคะก็ได้รับการชำระหนี้คืนซึ่งเป็นทั้งเงินต้นและอัตราดอกเบี้ยให้กับทางด้านของกองทุนที่ไปซื้อหุ้นกู้ตัวนั้นนักลงทุนหลังจากนั้นค่ะก็จะมีโอกาสได้รับเพียงแต่ว่าระยะเวลาของการฟื้นฟูเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเกิดขึ้นในระยะเวลา3-5
ค่ะ
ปีหลังจากนี้นะคะดังนั้นก็คือหมายความว่านักลงทุนที่ถือหน่วยอยู่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าท่านขายตอนนี้คือประสงค์จะขายท่านจะได้
ค่ะ
NAV ในส่วนที่ตัดเอาหุ้นกู้การบินไทยออกแล้วหลังจากนี้พอเขาฟื้นฟูเสร็จเรียบร้อยตัวเนื้อที่เป็นหุ้นกู้การบินไทยพร้อมดอกเบี้ยจะได้รับคืนในภายหลังนั่นเองค่ะ
ก็ต้องชั่งใจกันนะคะว่าเราจะตัดเพื่อไม่อยากจะถือแล้วหรือว่าอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องของแผนฟื้นฟูกันด้วยหรือเปล่าแต่ก็ทุกฝ่ายเขาก็ยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะคะว่าถ้าการบินไทยเข้าสู่แผนฟื้นฟูเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้นแค่มีข่าวออกมาว่าจะฟื้นฟูวันนี้การบินไทยก็ปิดกันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
5.40 บาทบวกขึ้นมา
ซิลลิ่งอีกครั้ง
14.89% เลยนะคะขณะเดียวกันฝั่งกองทุนเขาก็บอกว่าเนี่ยถือว่ามันเป็นประเด็นแหละเพราะว่ามันมีในเรื่องของผลตอบแทนของนักลงทุนด้วยดังนั้นต้องมีการทำความเข้าใจกันสักนิดนึงนะคะทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าบลจ.
<laughs> ค่ะ
UOB คุณวนาภูลผลก็บอกว่าตอนนี้บริษัทได้ทำความเข้าใจกับผู้ถือหน่วยลงทุนในกระบวนการทำ set aside กันแล้วนะคะหรือว่าการแยกส่วนการลงทุนที่เป็นหุ้นกู้ของการบินไทยออกจากการลงทุนในหลักทรัพย์และทรัพย์สินอื่นๆของกองทุนเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าการดำเนินการตรงนี้ไม่ได้ทำให้มูลค่าของ NAV หายไปทั้งหมดเนื่องจากผู้ถือหน่วยที่ถืออยู่ณวันที่ทำการยังคงนะคะได้รับสิทธิประโยชน์ในอนาคตระหว่างการฟื้นฟูที่จะมีการยืดหนี้หรือว่าการปรับโครงสร้างหนี้ออกมาเพื่อเป็นการจ่ายดอกเบี้ยหรือว่าเงินต้นค่ะซึ่งก็คาดการณ์นะคะว่าการบินไทยน่าจะกลับมามีกำไรที่สามารถจ่ายคืนผู้ถือหน่วยลงทุนหลังแผนฟื้นฟูเสร็จสิ้นในระยะเวลา 5 ปีหรืออาจจะเร็วกว่านั้นที่ 3 ปีอย่างที่เมื่อสักครู่นี้มีการรายงานกันไปส่วนทางด้านของบลจ.วันนะคะคุณพจน์หรินสุดก็บอกว่า บริษัทมีกองทุนที่ลงทุนในหุ้นกู้การบินไทยเป็นกองทุนปิดประมาณ3กองต้องถือจนครบกำหนด3ปีค่ะโดยได้เปิดเมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็มีกองทุนปิดแบบเป็นประเภทของ RMF อีก1กองทุนทั้งหมดเป็นการลงทุนในมูลค่าไม่มากค่ะดังนั้นหากเป็นกองเปิดนะคะก็จะดำเนินการ set aside เหมือนบลจ.อื่นๆแต่ส่วนใหญ่เป็นกองทุนปิดลูกค้าต้องถือ3ปีอยู่แล้วดังนั้นก็จะใช้วิธีการ Market to Market ค่ะเมื่อครบ3ปีรอดูก่อนว่าศาลล้มละลายรับคำร้องหรือไม่ก็จะมีการดำเนินการที่ชัดเจนเพราะว่าขณะนี้ยังไม่พบสัญญาณว่าจะผิดนัดชำระหนี้ค่ะ
นักลงทุนส่วนใหญ่ก็ดูค่อนข้างมั่นใจนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็รอติดตามนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งจะมีการยื่นต่อตลาดหลักทรัพย์ด้วยว่าจะต้องขึ้น SD เครื่องหมายคือพักการซื้อขายของหุ้นตัวการบินไทยหรือไม่นะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ 4 ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้โปเกมอนตัวโปรดของคุณมารวมกันอยู่ที่นี่ เพราะ Two Point ใช้แลกของพรีเมียมโปเกมอนได้แล้ว